นี่ครับ ตอนนี้ Honda Nice สามล้อก็ ทำยังเสร็จไม่จริงครับ แต่ว่าเอามาทดลองขี่ดูก่อน ยังไม่ได้ใส่เบรก อันนี้ก็มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ เดี๋ยวต้องทดสอบดู <laughs>
เบรคไม่มี
ยังไม่ได้ใส่เบรกนะครับก็ค่อนข้างจะขี่ลำบากหน่อย